บางครั้งเราอาจรู้สึกว่าทำไมชีวิตเราถึงเหมือนเป็นคนที่ใครก็เข้ามาขอความช่วยเหลือได้ตลอดเวลา เหมือนเราเป็นที่พึ่งของใครต่อใคร แต่พอเราลำบากบ้าง กลับไม่มีใครยื่นมือมาช่วย สิ่งนี้ไม่ใช่เพราะเราไม่ดี แต่เป็นเพราะเรายังไม่รู้จักการวางตัวให้คนอื่นเห็นคุณค่าที่แท้จริงของเรา และนี่คือ สิบสอง สิ่งที่จะทำให้คุณเป็นคนที่คนเกรงใจมากขึ้น และไม่โดนเอาเปรียบง่ายๆ อีกต่อไป การเป็นคนที่คนเกรงใจไม่ได้หมายความว่าต้องแข็งกระด้าง ดุดัน หรือคอยเถียงทุกครั้งที่มีคนล้ำเส้น แต่หมายถึงการมีพลังเงียบที่ทำให้ใครๆ ก็รู้ว่า คุณไม่ใช่คนที่จะมาเอาเปรียบง่ายๆ การมีพลังเงียบแบบนี้เกิดขึ้นได้จากท่าที การแสดงออกและนิสัยเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำอย่างสม่ำเสมอ จนคนรอบข้างรับรู้ได้เอง โดยไม่ต้องพูดมาก ข้อแรกคือการรู้จักปฏิเสธอย่างนุ่มนวล หลายคนมักกลัวคำว่าปฏิเสธ เพราะกลัวว่าจะทำให้คนอื่นไม่พอใจ แต่ความจริงแล้วการปฏิเสธเป็นการบอกให้คนอื่นรู้ว่า คุณมีขอบเขตที่ชัดเจน การปฏิเสธไม่จำเป็นต้องแข็งกระด้าง คุณสามารถพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพ เช่น ขอโทษนะ ตอนนี้ยังไม่สะดวก หรือขอโทษจริง ๆ อันนี้คงทำไม่ได้ แต่หวังว่าจะเข้าใจ สิ่งเล็กๆ นี้จะทำให้คนอื่นไม่กล้าเอาเปรียบคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้อ สอง คือการรักษาคำพูด คนที่รักษาสัญญาจะสร้างความน่าเชื่อถือ และทำให้คนอื่นไม่กล้าโกหก หรือเอาเปรียบคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่จริงจังในสิ่งที่พูด การรักษาคำพูดไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โต เพียงแค่เรื่องเล็กๆ อย่างการบอกว่าจะโทรกลับแล้วทำจริง หรือบอกว่าจะไปเจอแล้วไปตามเวลา เพียงเท่านี้ก็ทำให้คุณเป็นคนที่ใครก็เกรงใจ ข้อ สาม คือการกล้าที่จะพูดตรงไปตรงมา แต่ไม่ทำร้ายจิตใจ บางครั้งคนที่ไม่กล้าแสดงความคิดตัวเองมักกลายเป็นเป้าของการถูกเอาเปรียบ เพราะคนอื่นมองว่าคุณไม่กล้าต่อรอง การพูดตรงไม่ใช่การพูดแรง แต่คือการพูดความจริงด้วยความสุภาพ เช่น ขอโทษนะเราไม่เห็นด้วย เพราะว่ามีมุมนี้ที่ต้องคิดด้วย วิธีนี้จะทำให้คนฟังรับรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุผล และไม่ใช่ใครจะมากำหนดแทนได้ง่าย ๆ ข้อ สี่ คือการจัดการเวลา เป็นคนที่ตรงต่อเวลาและรู้ค่าของเวลาตัวเอง คนที่ปล่อยให้ใครมากำหนดเวลาแทน หรือให้คนอื่นมาสั่งได้ตลอด จะทำให้เขาไม่เห็นความสำคัญในเวลาของคุณ การตรงต่อเวลาและจัดตารางชีวิตให้ชัด จะทำให้คนอื่นเกรงใจเมื่อจะมาขอให้คุณทำอะไร เพราะเขารู้ว่าคุณมีลำดับความสำคัญของตัวเอง ข้อ ห้า คือการไม่เล่าความลับของใคร คนที่ไว้ใจได้จะกลายเป็นคนที่มีเกราะคุ้มกันอัตโนมัติ คนรอบข้างจะเกรงใจคุณ เพราะรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพ และไม่เอาเรื่องส่วนตัวของใครมาใช้ในทางที่ไม่ดี ตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนมาปรึกษาปัญหาความรัก แล้วคุณเก็บเงียบไม่แพร่งพราย แม้แต่กับคนสนิท คนอื่นก็จะรู้ว่าคุณคือที่พึ่งที่ปลอดภัย แต่ก็ไม่ใช่คนที่จะถูกหลอกใช้ ข้อ หก คือการรักษาน้ำเสียงและท่าที แม้ในเวลาที่โกรธ หลายครั้งคนถูกเอาเปรียบเพราะแสดงออกด้วยอารมณ์จนเสียเปรียบในการเจรจา คนที่ควบคุมน้ำเสียงได้แม้ในเวลาที่ไม่พอใจ มักจะทำให้คนอื่นหวั่นเกรงมากกว่าการตะคอกเสียงดัง เพราะการนิ่งสงบคือพลังเงียบที่แข็งแรงกว่าคำพูดเสียงดัง ข้อ เจ็ด คือการดูแลตัวเองให้ดูดีเสมอ ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าหรูหรา แต่เพียงแค่แต่งกายสะอาดเรียบร้อยและดูเป็นคนใส่ใจตัวเอง สิ่งนี้จะสะท้อนถึงการให้เกียรติตัวเอง คนอื่นจึงไม่กล้าเอาเปรียบง่ายๆ ลองสังเกตว่าคนที่ดูแลตัวเองดี มักจะได้รับการปฏิบัติที่ต่างออกไปจากคนที่ละเลยตัวเอง ข้อ แปด คือการไม่ตอบสนองต่อการยั่วยุทันที บางคนชอบทดสอบความใจร้อนของเรา แต่ถ้าเรานิ่งและไม่ตอบโต้ทันที จะทำให้เขาเกรงใจและไม่กล้าทำอีก เพราะเขารู้ว่าคุณควบคุมตัวเองได้ และไม่ใช่คนที่จะถูกปั่นหัวง่ายๆ ข้อ เก้า คือการไม่ยอมให้ใครข้ามเส้น เมื่อมีคนทำเกินขอบเขต เช่นพูดจาล้อเลียนแรงเกินไป หรือขอใช้ประโยชน์จากเราเกินควร คุณควรบอกให้เขารู้ตรงๆว่าคุณไม่โอเค การบอกแบบตรงไปตรงมาจะทำให้เขารู้ว่าคุณมีเส้นชัดเจนและจะไม่กล้าเหยียบย่ำอีก ข้อ สิบ คือการให้เกียรติคนอื่นก่อนเสมอ คนที่ให้เกียรติผู้อื่นจะได้รับการเกรงใจตอบกลับแบบอัตโนมัติ การทักทายด้วยรอยยิ้ม การฟังอย่างตั้งใจ หรือแม้แต่การใช้คำพูดที่สุภาพ เป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าอยากให้เกียรติคุณกลับเช่นกัน ข้อ สิบเอ็ด คือการแสดงออกว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิต คนที่มีทิศทางชัดเจนจะไม่ค่อยถูกใครเอาเปรียบง่ายๆ เพราะคนรอบตัวจะเห็นว่าคุณไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้ชีวิตล่องลอยไปตามคนอื่น แต่คุณมีเป้าหมายที่แน่วแน่ และจะเลือกทำในสิ่งที่สอดคล้องกับเส้นทางของคุณเท่านั้น ข้อ สิบสอง คือการเป็นคนที่พร้อมจะช่วยเหลือแต่ไม่ใช่ช่วยทุกเรื่อง การเลือกช่วยในสิ่งที่คุณทำได้จริง และไม่ทำให้คุณเสียศูนย์ เป็นการบอกไกลๆว่าคุณมีขอบเขต คนอื่นจะเกรงใจและไม่มาขออะไรที่เกินเหตุ เพราะเขารู้ว่าคุณมีเหตุผลในการตัดสินใจช่วยหรือไม่ช่วย เมื่อคุณค่อยๆ ปรับใช้ทั้ง สิบสอง สิ่งนี้ในชีวิตประจำวัน คุณจะเห็นได้ว่าคนรอบข้างเริ่มเกรงใจมากขึ้น เริ่มไม่กล้าเอาเปรียบคุณง่ายๆ อีกต่อไป การวางตัวไม่ใช่การทำให้คนกลัว แต่เป็นการทำให้คนเคารพและเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณ จำไว้ว่าคนที่คนเกรงใจไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องแข็งร้าว แต่คือคนที่รู้จักให้เกียรติตัวเอง และวางขอบเขตที่ชัดเจนเสมอ